ของเราเนี่ยผมได้แก้ไขสัญญามาตลอดนั่นแหละว่าเป็นเจ้าของร่วมกันแล้วผมก็ไม่ต้องจ่ายค่าเวลาผมไปแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยผมไม่ต้องจ่ายอะไรให้
อืม ที่ไหนอืม
นะครับมันก็มันก็เรียกว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแต่แต่ว่าผมพูดในนามของศิลปินแล้วก็นักแต่งเพลง
อืม อืม
หลายๆท่านผมอยากแก้ไขให้พี่น้องนักร้องศิลปินแล้วก็ร้านอาหารร้านลาบร้านผับเล็กๆอะไรเงี้ยหรือแม้แต่
อืม
คนที่นักร้องที่เขาเล่นในผับอะไรเงี้ยสามารถเอาเพลงของเราไปเล่นได้ฟรีบางคนได้ค่าตัวละสองร้อย สามร้อยบาทอะไรเงี้ยต้องมาจ่ายค่าลิขสิทธิ์อีกซึ่งไอ้เจ้าเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็ผลักความรับผิดชอบนี้ให้กับศิลปิน
ศิลปินที่ร้อง
การเนี่ยเขาเขาคิดเยอะกว่าผมเพราะเขาอยากให้เพลงที่ผมแต่งทั้งหมดเนี่ยนะครับ
อืม
ให้ให้เป็นตกเป็นของลูกเมื่อเวลาเราจากไป
อืม
จากกรณีก่อนหน้านี้ที่กานต์ วิภากรภรรยาเสกโลโซได้บุกไปถึงตึก จี เอ็ม เอ็ม ฟาดเดือดปมขอดูสัญญาลิขสิทธิ์เพลงของสามี ซึ่งล่าสุดกานต์และเสกก็ได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว โดยกานต์เผยว่าเธอและแกรมมี่ได้มีการพูดคุยกันเรื่องขอดูลิขสิทธิ์เพลงมานานประมาณ สาม ปีกว่าแล้ว เพราะต้องการดูรายละเอียดการแบ่งรายได้ที่ได้จากการขายผลงานของเสกโลโซว่าทางบริษัทได้เท่าไหร่และเสกโลโซได้เท่าไหร่เพื่อวางแผนอนาคตให้กับลูกๆหากเธอและเสกจากไป กานต์กล่าวต่อว่าเธอยังยินดีให้ทางแกรมมี่เป็นคนดูแลเรื่องสัญญาลิขสิทธิ์เพลงของเสกต่อ แต่เนื่องจากทั้งสองฝ่ายเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ร่วมกัน จึงต้องการขอดูรายละเอียดและปรับสัญญาร่วมกันใหม่ ซึ่งหลังจากที่ยื่นเรื่องขอดูสัญญาไปนานกว่า สาม ปี ทางแกรมมี่ก็ได้มีการส่งหนังสือสัญญารักษาข้อมูลมาให้เซ็นก่อน ถึงจะส่งสำเนาสัญญาลิขสิทธิ์เพลงมาให้ เธอจึงได้ให้ทนายตรวจสอบก่อนจะพบว่าบางข้อของสัญญาที่แกรมมี่ส่งมาให้นั้นไม่เป็นธรรม ทำให้เธอต้องบุกไปขอดูสัญญาถึงที่ส่วนทางด้านเสกโลโซก็ได้เผยว่าตนอยากจะปรับสัญญาให้มีความเข้ากับโลกสมัยใหม่ เนื่องจากในปัจจุบันทางบริษัทได้รับรายได้จากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ใช่แค่การขายเทปเหมือนสมัยก่อน ซึ่งตนไม่เคยทราบรายละเอียดตรงนี้เลยว่าตนได้ส่วนแบ่งเท่าไหร่ อีกทั้งยังอยากเป็นตัวแทนศิลปินและนักแต่งเพลงทั่วประเทศ อยากให้พี่น้องศิลปินนำเพลงของตัวเองไปเล่นได้ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์เพลงแพงเกินความจำเป็น และมองว่าในสัญญาควรระบุระยะเวลาในการครอบครองลิขสิทธิ์ให้ชัดเจน
แนวโน้มที่เข้ามาหาพี่เสกวันนั้น
ยี่สิบกว่า
ก็คือแนวโน้มเป็นไปด้วยดีไหมในเรื่องของการแก้ไขสัญญา
เป็นไปได้ด้วยดีใช่ครับเพราะว่าทางน้องฟ้าใหม่เขาส่งพี่ตือมานั่นแหละเดี๋ยวนี้ฟ้าใหม่เขาเป็นคนบริหารแกรมมี่อยู่
อา ใช่ อะฮะ
และแต่ผมเนี่ยไม่ใช่เป็นห่วงแค่ตัวเองอย่างเดียวนะ
คือว่าพี่ตือเขาเป็นเพื่อนอยู่แล้วไงไอ้เรื่องของเรื่องอ่ะ
อ่าไม่ ไม่ไม่ใช่เป็นห่วงเฉพาะตัวเราอย่างเดียวผมอยากแก้ไขให้พี่น้องนักร้องศิลปินแล้วก็ร้านอาหารร้านลาบร้านผับเล็กๆอะไรเงี้ยหรือแม้แต่
อืม
คนที่นักร้องที่เขาเล่นในผับอะไรเงี้ยสามารถเอาเพลงของเราไปเล่นได้ฟรี เพราะว่าบางคนเนี่ยเมื่อกี้พี่เวสป้าเขาบอกนะเขาบอกว่าบางคนได้ค่าตัวละสองร้อย สามร้อยบาทอะไรเงี้ยต้องมาจ่ายค่าลิขสิทธิ์อีกซึ่งไอ้เจ้าเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็ผลักความรับผิดชอบนี้ให้กับศิลปิน
ศิลปินที่ร้อง
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมผมอยากให้ทั้งบริษัทใหญ่ของเราแล้วก็บริษัทเล็กๆเนี่ยเห็นใจทั้งศิลปิน เห็นใจทั้งผู้ประกอบการต่างๆนะครับไปด้วยนะครับ
นี่ไง
กานต์เนี่ยเขาเขาคิดเยอะกว่าผม เพราะเขาอยากให้เพลงที่ผมแต่งทั้งหมดเนี่ยนะครับ
อืม
ให้ให้เป็นตกเป็นของลูกเมื่อเวลาเราจาก
อืม
อืม
ไป
พี่การคะนี่ก็เพลงของพี่เสกก่อนนะ
คือว่าการน่ะตายก่อนใครอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเสกเขาไม่ไปไฟท์หรอกนึกออกป่ะการก็จะต้องแบบว่าเพื่อว่ามันเขามาบอกว่า
ไม่ตายหรอก
คำวันนั้นที่แบบว่า อยากรู้แค่ว่าสัญญาหมดเมื่อไหร่ เขาพูดว่าอะไรรู้ไหมพี่เท็ดดี้เป็นพยานไม่มีวันหมดตลอดไป
อืม
เขาพูดอย่างเงี้ย จะไม่เดือดได้ยังไง ใช่
ที่วันนั้นน่ะเขาเข้าไปแล้วเขาไปทะเลาะกันเนี่ยเพราะว่าทางแกรมมี่เขาไม่ยอมให้ดูสัญญา
อ
นะครับเขาก็
ืม
ฉันขอไปตั้งนานแล้ว
บอกว่าให้ให้เก็บเป็นความลับ ผมจะเล่าให้ฟังว่า ตอนที่ผมตอนศิลปินเนี่ย
ไม่มีสิทธิ์เลย
เขาเซ็นสัญญาเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์เอาสัญญามาเก็บไว้ที่บ้านนะ
เขาต้องไปเซ็นที่
อือ ๆ
มีผมคนเดียวนี่แหละ
นู่นหรอก
ที่ได้มา
ๆ
ที่ได้มา
อย่าง อย่าง อย่างเงินค่าลิขสิทธิ์ที่โอนมาครับ คิดว่ามันสมเหตุสมผลกับทุกวันนี้ไหมครับ อ่า อย่าง
ไม่ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยโอเค
อืม
แต่ตอนเนี้ยแม่เราไม่รู้เลยไง
อา
ว่ามันเข้ามาทางไหน
ไม่รู้เลยว่าแบ่งยังไง
ว่ามัน
บ้าง
ทุกวันนี้ทุกวันนี้ยังมีเงินค่าลิขสิทธิ์
เขามีแจงไหมว่า
มีมีเงิน
โอนกลับมา
เขามี
แต่เขาเขาไม่ไม่มีหนังสือแจ้ง
มามี
อ๋อ ไม่ได้
มา
ว่า
แจ้งอา
สมัยก่อนสสมัยก่อนเนี่ยจะขายเทปได้กี่
ๆ
เป็นดี
อ
ม้วนขายซีดี
เดียวเลยเนาะ
า
ขายได้เท่าไหร่เนี่ยเขาจะส่งหนังสือมาบอกเรา
อ๋อ
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีเลย
อ๋อ ก็คือเป็นก้อนเดียวปุ๊บเลย
รู้แต่ยอดเงินราย
รู้เป็นยอด
เออเขาให้
เดือน
เงินเข้ามา
เดือน
เงินมาแบ่งเป็นเออ
สมัยก่อนมันเป็นเทปนะ
มันเป็นเทปไงเป็นม้วน
มันเป็นเทปเขาเขาจะให้เป็นม้วนละกี่บาท
อืม
อันนี้เขาได้เยอะกว่าใครเอออันเนี้ย
กี่บาทซึ่งก็ ซึ่งก็เขาก็ให้พี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละทุก
อ่า
ไวไหม?
ทุกทุกไออัลบั้มนั่นแหละเพราะเราก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จนะ
อืม อืม
แล้วเขาก็ช่วยโปรโมทกันซึ่งมันเป็นเรื่องของ
อืม
คนที่ร่วมชีวิตกันน่ะแล้วก็
อ่าฮะ
อันนั้นน่ะก็คือ
เสร็จแล้วอยู่มาวันหนึ่งอ่าอยู่มาวันหนึ่งเราก็หย่าร้างกันไปแต่ว่าก็อยากให้อยากให้แก้ไขให้ทุกอย่างดูแลลูกของเรานั่นคือเพลงนั่นแหละ
รุ่นนั้นต้องทำอ่ะเนาะ
อ่าฮะ
เพลงของเรานี่เป็นลูกทั้งผมผมไม่ปฏิเสธเลยว่าบริษัทแกรมมี่เนี่ยทำให้เพลงดังขึ้นมาเพราะเขาโปรโมทให้เรานะครับแต่ว่าเราก็ทำงานหนักเช่นเดียวกัน
อืม อืม
อืม
แต่ถ้าจะบอกว่าบุญคุณมันก็น่าจะหมดไปนานแล้ว
เขาลงทุนเนี่ย เขาเขาลงทุนเนี่ยเราก็ลงทุน
อา
อืม
อ่าเดี๋ยวคุยกับพี่เวสป้าดูเนี่ยก็บอกแกรมมี่เขาก็ลงทุนโปรโมทเราก็ลงทุนซื้อ mix ซื้อเครื่องอัดเสียงมาเป็นล้านเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ
อืม เออ
อ่า
มันลงทุนด้วยกันนั่นแหละแล้วตอนนี้ไอ้ master เนี่ยเป็นของเขาเนี่ยเราไม่ว่าอะไรหรอก
อืม
อืม
กานต์เขาอยากก็อยากแม้กระทั่งมาทำเหมือนเทเลอร์สวิฟต์ที่เขาไปทะเลาะกับบริษัทเขาแล้วเขามาอัด
อันนั้นอันนั้นเออ
master ใหม่รู้จักใช่ไหมครับ master เพลงอ่ะเอออันนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนซึ่งซึ่งบริษัทใหญ่ๆทุกบริษัทเนี่ยเขาไม่ยอมแก้ไขให้หรอกเพราะ
อืมอา Yeah.
อืม
มันเป็นของของเขาอ่ะอยู่ดีๆจะมาจะมาเอาของเขาไปได้ไงในเมื่อเขาเป็นเจ้าของอะไรเงี้ย
มันมันมันอยู่ที่ความรู้สึกมันหายไป
ซึ่ง แต่แต่ของเราเนี่ยผมได้แก้ไขสัญญามาตลอดนั่นแหละว่าเป็นเจ้าของร่วมกันแล้วผมก็ไม่ต้องจ่ายค่าเวลาผมไปแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยผม
อืม
เออลิขสิทธิ์ไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องจ่ายอะไรให้
อืม
นะครับมันก็มันก็เรียกว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแต่แต่ว่าผมพูดในนามของศิลปินแล้วก็นักแต่งเพลง
อืม อืม
หลายๆท่าน
อืม
ผมอยากให้บริษัทเนี่ยเห็นใจเพื่อนๆศิลปินเหล่านี้ด้วย
ค่ะ
เขาต้องจ่ายเงินเยอะมาก บางคนไม่สามารถไปเล่นได้ เพราะถ้าเขาไม่ สัญญานะมันเขียนไว้ว่าถ้าเราไม่อนุญาตให้คุณไปเล่นเนี่ยคุณไปเล่นไม่ได้
อืม
อืม
นั่นคือสัญญาทาสนั่นแหละ
อา
ก็สงสารเขาอ่ะบางบางบางทีเราไปร่วมแสดงคอนเสิร์ตเขาด้วยกำลัง
อ๋อ
พูดโปรโมเตอร์เขากำลังจะจัดคอนเสิร์ตแล้ว
อะฮะ
อืม
อยู่มาวันหนึ่งบริษัทบอกไปเล่นไม่ได้ มึงใช้ชื่อนี้ก็ไม่ได้
อา
แม้กระทั่งชื่อที่เขาตั้งให้ก็ใช้ไม่ได้
อืม
อืม
แต่บังเอิญผมตั้งของผมเอง แล้วก็แต่งเพลงเองทุกอย่าง
ขอบอกว่าตอนนั้นก็ไม่ให้ใช้นะ
อืม
แต่ว่า
โลโซเนาะ
โอ้ยไม่มีใครห้ามได้หรอก
แต่การใช้เพลงนี่คือใช้ได้เฉพาะพี่เสกคนเดียวหรือเปล่าครับในการร้อง คนอื่นใช้ได้
ใช่
แต่ถ้าว่าน้องเสือเอาเพลงพี่เสกไปร้องนี่จะต้องขอ
ถูกต้อง เสือได้ก็
อาเสือได้
คือว่า
เป็นลูก ลูกเต้า
อา
ตอนแรกเสกในคือว่าในการกระทำเราทำได้หมด
เนี่ยไม่มีปัญหาหรอก
แต่ใน paper ตอนแรกที่เสกเซ็นไว้คือ อ่าเสกก็ไม่มีสิทธิ์ เสือก็ไม่มีสิทธิ์เอาเพลงไปร้องครับเสกก็ไปแก้อีกอ่ะเป็นเป็นเสือกับเสกเท่านั้นที่มีสิทธิ์ในการไปร้องแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะขายให้คนอื่น
นั่นเป็นสัญญาณเก่า อืม นั่นสัญญาณเก่า
อา
อ่า ซึ่งมันก็อ้าว
คนอื่นเอาไปร้องเนี่ยต้องต้องขึ้นอยู่กับบริษัทเขา
ต้อง ตัดอา
ไม่ใช่ก็คราวนี้คือว่า
แต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าจะแก้สัญญาเนี่ยก็ควรที่จะบอกว่าเราสามารถเราเป็นผู้แต่งไง
อา
ค่ะ
อืม
นะครับเราสามารถที่จะเอาไปให้คนอื่นร้องได้แล้วก็ไปจัดเก็บกันมาก็มาแบ่งกันอะไรเงี้ยนะครับ
อา
อืม
ซึ่งมันมันจะทำให้เพลงเนี่ยมีคุณค่ามันมากขึ้นปัจจุบันนี้เพลงที่จะมีคนอื่นเอาไปร้องเนี่ยแล้วเขาไม่อนุญาตให้ไปร้องเนี่ยก็ลำบากอยู่
เพลงพิเศษที่มีลิขสิทธิ์อยู่กับแกรมมี่ตอนนี้มีทั้งหมดกี่เพลง
อืม
พี่ว่าน่าจะสองร้อยกว่าเพลงได้
อะคะ
อืม
แล้วที่สำคัญของกานต์น่ะคือเราเราไม่ได้ห่วงเราหรอกเพราะเรามีสิทธิ์ร้องแต่
พี่ไม่ตัวเลขไม่แน่ใจนะตัวเลขไม่แน่
ถ้าสมมติว่าเสกเขาไปเป็นอะไรไปเนี่ย
อา
อีกห้าสิบปี
อืม
ก็ยังเป็นของเขาซึ่งเสือก็ไม่มีสิทธิ์กวางลอนดอนก็ไม่มีสิทธิ์
อืม
ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยที่กานต์โมโหแฮงมากว่า
อืม
อ้าวความภาคภูมิใจของเขาเมื่อเราไม่อยู่ อ่าลูกก็ยังได้ตรงนี้เผื่อเขามีอะไรเออลูกก็จะได้ไม่ลำบากใช่ป่ะเขาก็นึกถึงพ่อนึกถึงแม่ตรงนี้เองที่การที่ค้างคา
เออ พี่พี่เสริม
อืม
แค่เนี้ย
เมื่อกี้นิดนึงเพลงพี่อาจจะไม่เยอะมากหรอกแต่ว่าเพลงพี่มันเป็นเพลงที่ฮิตมาก
มันขายไงมันขายทุก
อืม
มันทำรายได้
เพลง
อืมอืม
เยอะมากนะให้บริษัทแล้วก็แล้วก็ประชาชนเขาก็รู้ว่าเออเพลงพี่เสกร้องคาราโอเกะร้องอะไรก็เยอะอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อืม
เออบางบางคนก็ ต้องต้องเข้าใจเรื่องนี้
ไม่มีใครอ่ะที่ไม่ร้องคาราโอเกะเพลงเธอการไปไปทุกร้านก็เห็นนั่งแหกปากร้อง
อืม อืม
ค่าค่าลิขสิทธิ์ที่ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันแพงมากอะพี่กานต์เราอยากให้ลดลงมาแบบถ้าเกิดสมมติจะต้องไปต่อรองกับแกรมมี่อะค่ะคิด
เพลง
อ๋อเขาเขาไม่ได้เก็บลิขสิทธิ์เรา
เท่าไหร่ดี
การ
ไม่หมายถึงว่า
หมายถึงว่า
อ๋อ
สำหรับคน
เก็บ
คนอื่น
อื่น
คนอื่น อะไรเงี้ยค่ะ
การ
อ๋อที่
ที่เรากำลัง
พี่
ร้านอาหาร
การ
สู้ให้
อันนี้
ไม่รู้เขาเก็บเท่า
เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
พี่ไม่รู้เขาเพราะว่าไม่รู้เลย
ไหร่ไงเราว่ารู้แต่ว่า นักร้องอ่ะบางคนก็ไม่มีเงินไปจ่ายอ่ะเช่น
อืม
อืม
ตั๊กแตนก่อนที่จะมีเรื่องเนี่ยเขาก็โทรมาปรึกษาพี่นะ
อืม
ตั๊กแตนแล้วก็บอกว่าให้พี่กับพี่เสกช่วยพี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะแล้วพี่ก็เลยแบบวุ่นวายเรื่องอื่นอยู่ด้วยไง
มีคนมาปรึกษาผมหลายคน
อืม
อืม
แต่ว่า
อืม
มันก็มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อน เพราะว่าศิลปินคนอื่นๆเนี่ยเขาไม่ได้แต่งเพลงเองเขาก็จะมีคนเขียนเนื้อร้องให้ทำทำนองให้เรียบเรียงให้อะไรบางเพลงต้องทำสามคน
อืม ค่ะ
แล้วตอนนี้บริษัทเขาก็เป็นคนว่าจ้างมา มันก็น่าเห็นใจเขาอยู่แต่เพียงแต่เราต้องคอมโพม
อืม
i สกันอะ
อืม
ต้อง
ค่ะ
มีน้ำส้ม
เจรจาต่อรองกันให้ได้ว่าว่าอะไรที่สามารถที่จะทำให้นักแต่งเพลงอยู่ได้ นักร้องอยู่ได้ ผมเชื่อว่าไม่มีใครพอใจหรอก
ค่ะ
ครับ
เอาพูดก็พูดนะ
อืม
อืม
เนี่ยเราเรา
โดยเฉพาะลูกทุ่งนะเสกเนาะ
เราออกมาโอ้ยยิ่งลูกทุ่งยิ่งน่าสงสาร
น่าสงสาร อืม
อืม
ที่เราออกมาคราวนี้ไม่ใช่ทำเฉพาะของเราเองนะครับ
ครับ
มีหลายคนอย่างวันนี้ก็มีแนวร่วมพี่เวสป้าเนี่ยมา
อืม
มีมีเยอะเลยทักมา
ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เวสป้าเนี่ยจะมานั่งคุยตรงนี้
อย่างอย่าง พี่ พี่เสกมี deadline ไหมครับว่า ถ้าสมมุติว่าแนวโน้มว่าจะยุติเมื่อ
อาแนวโน้มมันจะยุติจะจบตรงไหน
อยากจะให้
ไหร่ถ้า
อะไรเงี้ย
คุยจบเมื่อไหร่
อืมอยากให้คุยจบเมื่อไหร่
อ
อะไรเงี้ยไม่งั้นฟ้อง
๋อก็ ผมว่าคุยคุยตกลงได้แต่ว่าพี่ไม่รู้ว่าเขาจะยอม
อะไรเงี้ย อืม อา
มากน้อยแค่ไหนหมายถึงเรื่องตัวเลขเพราะว่า
อืม
อืม
เขาเป็นนัก
ครับๆ
คือ
ธุรกิจ
คือ
อืม
รายได้ที่เขา
ตอนแรกเราอ่ะก็คุยกับเขาว่า
ได้เนี่ยเออมันก็เยอะอยู่
เอามาแบบปรึกปรึกษากันดีไหมอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เราไม่ได้ที่จะเอาเปรียบเขาหมดแต่การแค่ตอนเนี้ยคือติดขัดคือถ้าเสียเป็นอะไรไปไม่ได้เป็นของลูกอ่ะอีกห้าสิบปีตรงเนี้ยกันไม่เอาไม่โอเคมาก
อือๆ ครับๆอืม ไม่ อ
อืม
เอ
า
อ
คือเป้าของพี่พี่การพิเศษตอนนี้คืออยากอยากจะให้เป็น
ก็คือห่วงแค่เรื่องแค่นี้
ของกานต์นะเฉพาะการ
ให้ลูกนะ
อาชาวบ้าน
อยากจะให้
แล้วก็
จากที่ตอนแรกก็คือจบที่พี่เสก
ลิขสิทธิ์เพลงมันไปทางไหนคะหมายความว่าจะมาคุยกันเจรจาแบ่งแบ่ง
ตอบตอบเป็นของลูกต่อไป
คือขอ
สัดส่วนหรือขอเป็นของเราเลย
คือพี่เสกมอบให้ไปรื้อทำขอแก้สัญญาใหม่หมดเลย
อืม
อา
อ่าเพราะว่าเซ็นเอาไว้แบบนั้นคือสัญญาทาส
อืม
อืม
ถ้าเกิดเขาไม่ยอมมันก็ฟ้องแหลกเหมือนกันอ่ะ
อา ๆ ๆ
อ่ะสัญญาทาสทำไมจะฟ้องไม่ได้เขาก็ฟ้องสำเร็จกันมันเยอะแยะ
อืม
พี่เวสป้าเขาชนะมาแล้วนะ
อ
อืม
รู้ใช่ไหมครับรู้ใช่ไหมครับ
า
อืม
สัญญาทาสคือ
เอาเอาละ
เสกตายไปอีกห้าสิบปีก็ยังเป็นพอดีเสือของกูแม่งก็แก่ตาย
เอางี้
ไม่ได้เลย
แนวโน้มนี่คือตกลงกันได้แน่นอนกับทางแกรมมี่
ตกลงได้
อืม
ผมว่า
เพราะว่าเขา
ไม่มีปัญหาอะไรมากมาย
อืม
เพราะมันชัดไงว่าเป็นเสก
หรอกอยู่ด้วยกันมาตั้งนาน
อา
เนี่ย
อืม
ไม่งั้นเขาจะซื้อแบบใจมวลชน
พี่เสกว่าใช้เวลาประมาณกี่เดือนคะ
เดือนครับ
ไม่ได้นะ
โอ้ผมว่าใช้เวลานานอยู่
อา
อืม
เนาะ
เพราะเมื่อก่อนตอนเซ็นสัญญาก็เหมือนกันต้อง
อืม
ค่ะ
แก้ไขกันไปแก้ไขกันมาต้องต้องเรียกว่านานอยู่แล้วเขา
กันมาครับ
แต่ก็
มีนัดกันหรือยังคะ
เขาเขาก็กลัวประเด็นที่ว่าเอ๊ะถ้าทำให้เราแล้วศิลปินท่านอื่นอยาก
อาคุณ
อ
ทำด้วยมันทำได้ไหมอะไรเงี้ย
อา
า
แต่ผมก็ต้องบอก
เขากลัวตรงนี้
บอกศิลปินท่านอื่นด้วยว่าเขา
ครับๆๆ
เขาก็เลยอยากให้ปกปิด
ก็ ต้องต้องต้องคิดเพราะว่าเนื่องจากไม่ได้ทำงานเองด้วยนะ
จะปกปิดตรงนี้
อืม
อืม อันนี้มีมีนัดทางแกรมมี่มีนัดรอบต่อไปยังคะพี่เสก
เดี๋ยวคุณการก็คงนัด
เดี๋ยวเกิดการ
ให้พี่การไปเลย
ครับครับคุณการไป
ประสานเองเพราะว่าพี่เสกเขาทำงาน
โอ้ยเขาพร้อมเมื่อไหร่ก็มาพี่ตือผมนี่รักใคร่กัน
อา
ครับ
อืม
อา
เพราะนั้นเขาฟ้าใหม่เนี่ยเขามอบหมายให้พี่ตือมาเ
อา
อืม
พราะว่าพี่ตือก็เป็นคนเก่าที่รู้เรื่องนี้
อะฮะ
ผมจะบอกให้
วันนั้นเจอพี่เกษมไหมนะเสก
น้องที่ที่ที่เข้ามาคนทำใหม่ๆเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเลยนะ
อืม
อืม
เขาไม่รู้สัญญาไม่เห็นสัญญาด้วย
จริง
แล้วเมื่อวันเมื่อประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วเนี่ยพี่ไปเล่นที่ขนอมอยู่ดีๆเขาจะไปเก็บเงินเท่าไหร่นะกับเจ้าภาพ
เพลงละสี่แสน
อะไรแบบเนี้ย
พอดีการไปก่อนไปไปก่อนคนเดียว
ซึ่งมันมันเด็กๆไม่รู้เรื่อง
อืม
เด็กไม่รู้เรื่องก็จะมาจะมาทำผลงานให้ให้บริษัทอะไร
ไม่งั้นเสร็จเลย
อืม
เงี้ยซึ่งก็ไม่ถูกต้อง
อ๋อเข้าใจแล้ว ๆ